ครับเพื่อนๆน้องๆทุกคน ปี 2558 เราจะต้องก้าวเข้าสู่อาเซียน เพื่อนๆน้องๆทุกคนทราบไหมครับว่าประเทศในอาเซียนมีกี่ประเทศ ถ้าไม่ทราบผมจะบอกให้นะครับ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียน เป็นองค์กรทาง ขออภัยครับ หรืออาเซียนธงชาติอาเซียนคือต้นข้าว10ต้น มัดรวมกัน แสดงถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประเทศสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศ ได้แก่ 1. ประเทศบรูไน 2. ประเทศกัมพูชา 3. ประเทศอินโดนีเซีย 4. ประเทศลาว 5. ประเทศมาเลเซีย 6. ประเทศพม่า 7. ประเทศฟิลิปปินส์ 8. ประเทศสิงคโปร์ 9. ประเทศไทย และ 10 ประเทศเวียดนาม อาเซียนมีพื้นที่ราว 4,435,570 ตารางกิโลเมตร มีประชากรราว 590 ล้านคน ในปีพุทธศักราช 2553 GDP ของประเทศสมาชิกรวมกันคิดเป็นมูลค่าราว 1.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นลำดับที่ 9 ของโลก เรียงตาม GDP มีภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ประเทศอาเซียนบวก 3 เป็นกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน กับประเทศนอกกลุ่ม 3 ประเทศ คือ จีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในระดับอนุภาคเอเชียตะวันออก และเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งชุมชนเอเชียตะวันออก East Asian Community โดยให้อาเซียนกระบวนการต่างๆ ภายในกรอบความร่วมมืออาเซียนบวก 3 เป็นกลไกสำคัญในการผลักดันให้บรรลุเป้าหมาย เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของการจัดตั้งกรอบความร่วมมืออาเซียนบวก 3 เมื่อปี 2007 พุทธศักราช 2550 อาเซียน